ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่4คข้าพเจ้านางสาวฐานามาตรมชัยภูมิตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนเทศบาลสองวัดโพสังกัดเทศบาลตำบลบางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเซา ประวัติส่วนตัวข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่13เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2523ปัจจุบันอายุ41ปีภูมิลำเนาตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประวัติการศึกษาจบการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านนาหนองทุ่มอำเภอแก้งค้อจังหวัดชัยภูมิ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนบ้านนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคล้อจงหวััดชัยภูมิจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์การประถมศึกษาสถาบันราชพัฒกำแพงเพชรประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช5 5 8 8จนถึงปีพุทธศักราช2561ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านนกเขาทองปฏิบัติหน้าที่สอนชั้นอนุบาลปีที่1ถึงปีที่3โรงเรียนบ้านนกเขาทองปฏิบัติหน้าที่ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนเทศบาลสองวัดโพสังกัดเทศบาลตำบลบางคราอำเภอบางคราจังหวัดฉะเชิงเทรา ประวัติการเข้ารับราชการรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่2เดือนธันวาคมพุทธศักราช2562โรงเรียนเทศบาล2วัดโพสังกัดเทศบาลตำบลบางคร้าอำเภอบางคร้าจังหวัดฉะเชิงเซาการปฏิบัติการสอนปีการศึกษา2564สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1 รายวิชาภาษาไทยวิชาคณิตศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวิชาประวัติศาสตร์วิชาท้องถิ่นบางคราวิชาการงานอาชีพวิชาการใช้ทักษะภาษา,าไทยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีรวม24ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายครูที่ปรึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ทับ1ผู้ดูแลโครงการทำความสะอาดโรงเรียนเรื่องการปลอดขยะครูโครงการทัศนศึกษาช่วงชั้นที่1ถึง3พัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอโดยสถาบันการศึกษาต่างๆจัดขึ้นรับมอบหมายครูเวนหน้าเสาธงประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันหยุดครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่1 ตลอดระยะเวลาการเข้ารับราชการข้ารเจ้าได้ปฏิบัติตนและปฏิบัติงานดังนี้ด้านที่1การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินยัยข้ารเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบข้อบังคับปฏิบัติตามคำสั่งแต่งกายสะอาดสุภาพเรียบร้อยถูกต้องตามกฎระเบียบวินัยทางราชการรวมทั้งเข้าสอนหรือการปฏิบัติกิจกรรมอื่นๆด้วยกริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตนใช้วาจาสุภาพ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อให้งานทุกงานบนรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพคุณธรรมจริยธรรมข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือคือสังหาวัตถุสีเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่นผูกไมตีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับการเทศะต่อผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานและยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรมจริยธรรม เข้าไปในบทเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จรรญ,ญาบรรณวิชาชีพครูข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรญ,ญาบรรณวิชาชีพครูมาตรฐานวิชาชีพโดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและพัฒนาตนเองด้านการศึกษาด้วยตนเองโดยมีการอบรมการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอไม่อาศัยวิชาชีพสแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ประพืชปฏิบัติตนตามจรยาบรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและหลักธรรมของาศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตรู้จักขยันประหยัดและอดทนอีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดก,กิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้หลักปัชญ,ญาเศรษฐกิจพอเพียงจิตวิญญาณความเป็นครูข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้เชื่อมั่นเห็นคุณค่าไม่สร้างความเสื่อมเสียมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมีถ่ายทอดให้กับผู้เรียนโดยไม่ได้ปิดบังข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอเพื่อพัฒนาตนเองและเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลาจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพพยายามป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพมุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ด้านที่2 การประเมินผลการปฏิบัติงานการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ออกแบบการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีกิจกรรมที่หลากหลายมีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบ นำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนนเพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบและแรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบต่อไปการบริหารจัดการชั้นเรียนข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศห้องเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายมีการเสริมแรงทางบวกสร้างบรรยากาศที่เกิดการยอมรับ ให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่นดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลโดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่สภาพปัญหาและหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหาการพัฒนาตนเองข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมอบรม สัมมนาในเรื่องวิชาที่สอนเทคนิคก,กระบวนการต่างๆศึกษาหาความรู้หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทางเรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการสุภาพอ่อนน้อมปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นทั้งในการทำงานและปรับตัวเข้ากับผู้เรียนการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นแก่ตัวรู้จักการให้และการแบ่งปันช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนมีความรับผิดชอบในการทำงานและมีความขยันอดทนมุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมายเพื่องานนั้นบนรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายร่วมกับกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไปและทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและเต็มศักยภาพรวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชนเพื่อให้งานสำเร็จรุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยีข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเช่นสื่อมัลติมีเดียสื่อการสอน powerpoint คอมพิวเตอร์และใช้ทักษะการฟังการพูดการอ่านการเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียนข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลงานการนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยขอขอบพระคุณค่ะ